สหรัฐบุกยึดเวเนซุเอลาไม่ได้สะเทือนแค่ราคาน้ำมัน แต่ยังสั่นมาถึงตลาดหุ้น เปิดศักราชใหม่มาได้ไม่ทันไรโลกก็สะเทือนซะแล้วค่ะ วันหยุดที่ผ่านมา สาม มกราคมสหรัฐได้เปิดฉากโจมตีเวเนซุเอลาพร้อมกับจับตัวประธานาธิบดีไปดำเนินคดีด้วย ก่อนที่ทรัมป์จะออกมาประกาศค่ะว่าสหรัฐเนี่ยเตรียมจะเข้าไปบริหารประเทศเวเนซุเอลาในช่วงที่มีการเปลี่ยนผ่านอำนาจเกิดขึ้น ฟังดูแล้วเหมือนเป็นปัญหาการเมืองระหว่างสองประเทศใช่ไหมคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีบางอย่างที่ซ่อนอยู่มากกว่านั้น คุณสุวัฒน์ สินสาดกกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์โกลเบกวิเคราะห์ให้ฟังค่ะว่า นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาความขัดแย้งด้านภูมิรัฐศาสตร์ แต่คือการย้ายศูนย์อำนาจพลังงานของโลกค่ะ เพราะถ้านับรวมน้ำมันสำรองของสหรัฐกับเวเนซุเอลาจะพุ่งขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของโลกทันที สูงถึง สามแสนสี่หมื่นแปดพัน ล้านบาร์เรล แซงหน้าเจ้าใหญ่ในตะวันออกกลางอย่างซาอุที่อยู่ในอันดับสอง ยังไม่หมดนะคะ ถ้าหากว่าสหรัฐเข้ามาคุมการผลิตจริง กำลังผลิตน้ำมันของเวเนก็จะเพิ่มจาก แปดแสน บาร์เรล มาเป็น หนึ่งจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวัน แถมถ้าไปรวมกำลังผลิตในประเทศกายอานาและอาร์เจนตินา สองพันธมิตรของสหรัฐแล้ว ก็จะกลายเป็นว่าอำนาจพลังงานของสหรัฐจะเหนือกว่า โอเปก พลัส ทั้งกลุ่มเลยค่ะ คำถามสำคัญคือแล้วราคาน้ำมันหลังจากนี้จะเป็นยังไง นักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยประเมินว่าทุกๆกำลังผลิตน้ำมันโลกที่เพิ่มขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จะทำให้ราคาน้ำมันลดลงมาประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และถ้าผลิตเพิ่มตามที่คาดไว้คือ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาน้ำมันดิบในระยะกลางก็อาจจะปรับลงมาได้ราว สี่เปอร์เซ็นต์ จากตอนนี้ค่ะที่เขาประเมินน้ำมันดูไบไว้ที่ หกสิบห้า ดอลลาร์ ก็จะมีโอกาสไหลลงไปแถวๆ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ราคาน้ำมันที่ลดลงก็ยังมีผลต่อตลาดหุ้นด้วยนะคะ โดยการลงมาทุก ห้า ดอลลาร์เนี่ยจะทำให้ดัชนี เซ็ต Index มี downside ประมาณ หนึ่ง จุดค่ะ แต่ว่าในข่าวร้ายก็ยังมีข่าวดีอยู่ ทางกสิกรไทยเขามองว่าเรื่องนี้จะเป็นบวกกับหุ้น ทัสโก เพราะถ้าสหรัฐยกเลิกคว่ำบาตรเวเนซุเอลา ทัสโกก็จะสามารถกลับไปนำเข้าน้ำมันดิบเวเนได้อีกครั้ง ซึ่งน้ำมันเวเนเนี่ยถูกกว่าน้ำมันทางเลือกราว สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ พอต้นทุนลดลงส่วนแบ่งตลาดก็เพิ่มขึ้น ยอดขายก็มีลุ้นฟื้นตัวตามไปด้วย สรุปแล้วเรื่องนี้คือเกมใหญ่ที่นักลงทุนต้องจับตาเลยค่ะ เพราะว่าพลังงานเนี่ยคืออำนาจของโลก ใครมีมากกว่าก็จะได้เปรียบกว่า ทุกคนล่ะคะคิดว่าเกมพลังงานโลกครั้งนี้สหรัฐจะคุมเกมได้ยาวแค่ไหน คอมเมนต์มาแชร์ความเห็นกันได้ค่ะ